อุปกรณ์ในการต่อระบบน้ำครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดด้วยนะครับ ใต้คลิปคำว่าติดตาม กดเข้าไปเลยครับ ปัง กดกระดิ่ง และไปที่ทั้งหมดครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
มาครับอุปกรณ์ในการที่จะการต่อระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับก็หนึ่ง มี ข้อต่อ3ทางครับ ตัวนี้คือข้อต่อเกลียวนอก ตัวนี้คือหัว สปริงเกอร์ของเรานะครับ ส่วนวิธีการต่อทำยังไงดูนะครับ อันนี้คือข้อต่อเกลียวนอกให้เราใส่เข้าไปครับมันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหมุนเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้คือท่อ PVC ของเราอันนี้คือตัดมาแล้วแต่ขนาดของเพื่อนๆนะครับว่าจะเอาสูงเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะครับ สวมเข้าไป ตัวนี้ข้อต่อ3ทาง ใส่เข้าไปครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ส่วนสาย PE เรามาใช้แทนตัวท่อ PVC นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งได้เลยนะครับ มาครับ เหตุผลที่ผมมาใช้ท่อ PVC แล้วทำไมถึงไม่สาย PE แทนนะครับเพราะว่าสาย PE มีต้นทุนที่ถูกกว่ายังไงครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ท่อ PVC เนี่ยก่อนคือมันค่อนข้างที่จะแข็ง เราต้องมาเพิ่มข้อต่อในการต่อ เพื่อให้มันคดเลี้ยวนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ ส่วนท่อ PVC มา1เส้น1เส้นเขาจะยาวประมาณแค่4เมตรนะครับ1เส้นผมซื้อมาในราคา45 บาท ถ้าคิดเป็นเมตรแล้วก็ตกประมาณ 11-12 บาทนะครับและเหตุผลที่ใช้สาย PE ที่มันลดยังไงครับ เพราะสาย PE ค่อนข้างที่ จะอ่อนกว่าใช่ไหม เราไม่ต้องมาเปลืองข้อต่อในการ เพิ่มต้นทุนของเรานะครับ เสร็จแล้วที่เราต่อไว้ แบบนี้นะครับ เอาอีกทางสวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับประหยัดข้อต่อไปได้ ข้อต่อ1ข้อนี้ราคาประมาณ5 บาทถึง10 บาทนะครับเนี่ยเราลดต้นทุนมาแล้วนะครับ ส่วนสาย PE เขาจะมาเป็นม้วนนะครับ ก็คือ 1 ม้วนจะยาว 100 เมตร ราคา 600 บาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเมตรแล้วประมาณ 6 บาทนะครับ
ครับเมื่อมาจุด ปลายทางของเราที่จะในการเดินครับ ให้เพื่อนหาข้อต่อ 90 องศาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ แล้ววิธีการเดิมก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ ท่อที่เราตัดเอาไว้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการต่อนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าว่า ใส่ไม่ได้ หรือว่าท่อตัวนี้เล็กเกินไป ให้เพื่อนเอาไฟลนนิดนึงนะครับบางทีท่อตัวนี้อาจจะเล็ก กว่าตัวนี้ที่เราใส่ไป ให้เป็นไฟลนหรือถ้ามีไฟแช็กก็ใช้ไฟแช็กนะลนเข้าไปนะครับอย่างแบบนี้นะครับ เพื่อให้ยางมันอ่อนตัวนะก่อนนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีก็คือควรถ้ามันจะเดินเนี่ยเราต้องควรเอาไปตากแดดนะครับ แต่แบบนี้ก็ดีนะครับคือใช้ไฟลนไปเลย แค่ลนนะครับอย่าไปไหม้นะครับพออ่อนเราเสร็จแล้วเราก็เอาต้นนี้ใส่เข้าไป เนี่ยเขาจะได้แบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ลวดของเรา ทำไมผมถึงใช้ลวดครับ ส่วนตัวนี้ คือเข็มขัดรัดสายยาง เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ ที่ผมใช้ลวดแทนเพราะว่าตัวนี้ราคาตัวหนึ่งตกประมาณ 7-8 บาทนะครับก็แล้วแต่ไซส์ขนาดอีก คือค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ผมก็เลยมาใช้ลวดดีกว่า เนี่ยลวดขวดหนึ่งผมซื้อมาแค่30 บาท เนี่ยใช้ได้เยอะมากเลยครับเนี่ย ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ก็เนี่ยครีมที่มาคือเป็นครีมตัดเฉยๆครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัด แต่ถ้าทุกคนสะดวกที่จะใช้แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกตัวสายยางกันตัวนี้ไว้นะครับแต่ผมใช้ลวดดีกว่าครับ ถูกกว่า ประหยัดกว่าด้วยครับ มัดเข้าไปเลย ตัวครีมที่เราเตรียมมาไว้การหมุนเฉยๆครับ เมื่อเราเสร็จแล้ว ใช้ข้อต่องอ 45 องศาใส่เข้าไปครับ ส่วนอันนี้ก็สวมเข้าไปเหมือนเดิม ตอกให้แน่นหน่อยนะครับ
ส่วนอันนี้ ก็ที่เราหมุนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับก็สวมเข้าไป นี่ครับเสร็จแล้วครับ หลังจากที่เสร็จแล้วให้เพื่อนนำหลัก ที่ผมเตรียมไว้คือ ไม้ หรือจะเป็นเหล็กก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับใช้อันไหนก็ได้นะครับ จะใช้แต่ผมนี่ใช้เป็นเหล็กดีกว่าครับ ก็ ยึดตรงที่เราต้องการนะครับจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตอก สิ่งที่เราต้องเอามี ตัวหลักนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีมันก็จะเอ็นไปเอ็นมาอย่างเงี้ยหรือว่าเราบอกว่าตรงแล้วเวลาที่เปิดน้ำโบกน้ำปุ๊บมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้ยึดกระหลักให้แน่น ตัวนี้คือเป็นเชือกปอ จะใช้เป็นลวดก็ได้หรือเป็นเชือกปอได้แต่ผมใช้เป็นเชือกปอดีกว่าครับถูกกว่า คือพยายามที่เราต้องลดต้นทุนให้ได้ที่สูงที่สุดนะครับ
Okay.
มัดให้แน่นเลยนะครับ มัดข้างบนเสร็จแล้วให้มัดข้างล่างเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับเสร็จแล้วไปทดสอบกันนะครับ ไปรับชมได้เลยนะครับ เป็นไงครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ผมต่อเสร็จแล้ว เป็นยังไงครับกับระบบน้ำของผม ฝากข้อคิดไว้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ การทำอาชีพเกษตร ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับใครบางคนนะครับ แต่ การทำเกษตรเป็นทางรอดสำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมเอาไปทำนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชม ครับสวัสดีครับ